เจอปัญหานี้ไหมคะ ออกกำลังกายแล้วรู้สึกหิว แล้วกินหนักกว่าเดิม แล้วทำให้น้ำหนักไม่ลดค่ะ สมมุตินะคะเรามีน้ำอยู่ในอ่าง แล้วเวลาที่เรา burn แคลอรี่ออกไปฟึบมันหายไปแบบเกือบครึ่งหนึ่งเลยค่ะทุกคน ทีนี้แน่นอนว่าร่างกายเราก็ต้องหิวถูกไหมคะ เพราะว่าแคลอรี่มันหายแต่ทีเนี้ยเวลาที่เราแบบว่าจะกินเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายคนนะคะ ไปกินยังไง ไปกินด้วยกัน กินโดนัทเข้าไป กินหมูกระทะเข้าไป กินชานมไข่มุกเข้าไป โอ้โห ล้นค่ะ ล้นเห็นไหมคะ คือถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย สุดท้ายน้ำหนักเราก็ไม่ลดค่ะทุกคน หลักๆเลยนะคะ เวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ย แน่นอนว่าเราจะหิวโหยอยู่แล้ว เพราะว่าเรากินแคลอรี่ติดลบ แต่ทีนี้เราจะทำยังไงให้เราอิ่มนาน นั่นก็คือการกินที่ปริมาณอาหารที่มีแคลน้อยค่ะ หมายความว่าอย่างเช่นนะคะ เส้นบุกพวกผักผลไม้ อย่างเช่นโดยเฉพาะผักใบเขียวนะเรากินไปได้เลยนะคะทำให้เราอ้วนขึ้นเนี่ยยากมาก เพราะแคลอรี่ต่ำมาก ก็คือง่าย ๆ เราเน้นการกินค่ะที่มีแคลอรี่ต่ำนะคะ แล้วก็มีปริมาณสูงเราจะได้อิ่มนานค่ะ